ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนกันอีกแล้วนะครับเนี่ยก็อยู่ในเกม Garena Free Fire และในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาพาไปดูอัปเดตใหม่นะครับซึ่งไม่ใช่อัปเดต patch นะครับอันที่จริงแล้วเนี่ยอัปเดต patch ก็จะเข้ามาในอีกกี่วันเลยเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูแล้วกันนะครับนี่อัปเดต patch ก็จะอัปเดตในอีก1สัปดาห์นะครับอีกแค่10วันเท่านั้นนะอีกสัปดาห์กว่าๆก็จะมีการอัปเดต patch ใหม่กันแล้วนะครับแต่ตอนนี้คือเราจะมาพูดถึงเป็น Free Fire collab กับ Venom นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับโห บอกเลยว่าเท่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปรับชมบอกเลยว่าโคตรจะเท่นะครับคุณผู้ชมครับก็คราวที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าล่าสุดเลยน่าจะเป็น Free Fire X Titan ใช่ไหมคุณผู้ชมครับล่าสุดเลยคืออย่างแรกเลยก็คือจะมีวันพันแมนทรชนคนพ้นโลกก่อนนะแล้วก็วันพันแมนจากนั้นก็พาไปพบไททันและหลังจากนี้ก็จะเป็นเวนอมนั่นเองนะครับของมาเวลนะครับโอ้ก็บอกเลยว่าต้องเท่แน่ๆเลยนะครับมีชุดเวนอมเข้ามานะครับโอ้ โคตรเฟี้ยวคุณผู้ชมลองคิดดูเดี๋ยวครับน่าจะเท่อะคุณผู้ชมแค่คิดก็อยากเสียตังค์แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่ามันจะมีชุดอะไรบ้างแล้วก็อัปเดตของอะไรมาใหม่บ้างแล้วก็น่าจัดน่าซื้อน่าลองหรือเปล่านะครับบอกเลยว่าเท่มากๆอ่ะก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมสายฟรีนะครับ เข้ามาปุ๊บก็ผมก็ไม่ได้รับเลยนะครับของรางวัลอันนี้น่าหลายคนน่าจะรับไปแล้วนะครับที่จริงต้องเข้ามารับทุกวันนะครับผมก็ไม่ได้มารับเลยนะนี่ก็มาเล่นกันได้นะครับปิ้วๆเพื่อรับเป็นตัว แลกชุดฟรีนะครับตอนนี้ก็ผมแลกไปแล้วนะครับนี่เพื่อได้รับเป็นตัวชุดตัวนี้ฟรีๆถาวรนะครับชุด Cosmic นะครับคุณผู้ชมครับที่ Cosmic Teleportia นะครับคุณผู้ชมครับไม่รู้อ่านว่ายังไงนะครับแล้วก็จะมารับเป็นตราปลุกพลังโมโคนะครับก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับนี่เห็นไหมก็ผมก็รับไปแล้วแลกไป4อันนะครับสูงสุดก็คือ15อันเอาไปแลกเป็นอัปเกรดตัวโมโคฟรีๆเลยนะครับมันอัปเกรดได้เลยไหมคุณครับมีเหรียญแค่นั้นเดี๋ยวผมลองอัพดูดีกว่าก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวเราขออัพก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองอัพดูก่อนนะ มันอัพยังไงอ่ะคุณครับนี่ปลุกพลังนะครับโอ้นี่อ๋ออัพได้แล้วเราต้องทำภารกิจเพิ่มด้วยนะครับนี่ ปุ๊บ เหรียญไม่พอแล้วที่เหลือผมก็ต้องทำภารกิจเพิ่มนะครับนี่ก็สามารถมาอัปเกรดตัวละครกันได้นะครับแล้วก็กิจกรรมสายฟรีอะไรเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับสำหรับกิจกรรม Free Fire X Venom มีจริงหรือเปล่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับเอาละครับนี่เลยนะครับอย่างแรกเลยเรามาดูเป็นข่าวสารกันก่อนดีกว่านะครับว่ามันเป็น fake news หรือว่าเป็นของจริงนะครับนี่ก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับว่ามีโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับก็จะบอกว่าเวนอมนะครับนี่มีรูปประกอบของเวนอมแล้วก็จะเป็นตัวแอนดรูแล้วก็ตัววูฟราเนี่ยเป็นตัวประกอบของ Free Fire แล้วก็มีตัวละครของมาเวลเนี่ยอยู่ในรูปภาพนี้นะครับคุณครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเขาหมายความว่ายังไงที่เขาพิมพ์มาหรือว่าเขาโพสต์เนี่ยมันคืออะไรนะครับคุณครับ เวนอมหนึ่งใน anti-hero จากมาเวลมีข่าวลือว่าจะร่วมมือกับ Free Fire แล้วถ้าเป็นเรื่องจริงล่ะ อ่านคำอธิบายได้ที่ Barita Booyah ID นะครับคุณครับนั่นแหละคุณครับเขาบอกว่าเป็นข่าวลือเหรอ แล้วถ้ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาล่ะ จะเป็นยังไงคุณครับก็เป็นเหมือนแบบแคปชั่นตลกๆนะครับ แต่จริงๆ คือเขาก็แบบไม่มีใครหรอกว่าเป็นข่าวลือก็คือเขาก็ปล่อยข่าวมาแหละเลยมันก็เป็นข่าวลือจากเขานั่นแหละคุณผู้ชมครับมันก็คือเป็นข่าวจากเรื่องจริงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น Free Fire Booyah ของอินโดนีเซียนั่นเองนะครับเป็น Free Fire อย่างเป็นทางการเลยนะครับบัญชีอย่างเป็นทางการเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็ไม่มีผิดพลาดแน่นอนเลยนะครับคุณผู้ชมครับและข้อที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือ มันมีไอเทมหลุดมาแล้วนะครับก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วจะเป็น fake news นะครับก็ฟันธงไว้เลยว่ามาจริงมาชัวร์นะครับครับมีการร่วมมือกันจริงๆ หรือว่า collab กันจริงๆ นั่นเองเลยครับ และต่อมานะครับเรามาดูโปสเตอร์จริง ๆ กันเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็จำได้ไหมคุณผู้ชมครับตอนนั้นก็มี Free Fire X Titan เนี่ยก็จะมีรูปโปสเตอร์แบบนี้แหละ มีตัวละครพวก เคลลี่เอนรูอะไรอยู่ข้างหลังแบบนี้แหละก็มาจริงๆนะครับนี่ก็คือจะเป็นโปสเตอร์คร่าวๆนะครับแต่ว่าก็เข้ามาแน่ๆเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมก็คือจะมีตัวละครเวนอมนะครับตัวสีดำแล้วก็จะเป็นตัวสีแดงนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เข้าถึงตัวละครตัวนี้นะไม่ค่อยได้ดูนะครับคุณผู้ชมรู้จักหรือเปล่าว่ามันต่างกันยังไงเนี่ยตัวสีแดงกับตัวสีดำเนี่ยตัวไหนคนดีตัวไหนมันคนร้ายเนี่ยผมว่าตัวสีดำน่าจะเป็นคนดีใช่ไหมแล้วก็ตัวสีแดงน่าจะเป็นตัวร้ายนะครับก็น่าจะประมาณนั้นนะครับดูหน้าตาก็ตัวนี้น่าจะดุกว่าน่าจะเป็นตัวโหดร้ายมากกว่าทางด้านของแบบตัวละครร้ายอะไรประมาณนี้นะครับครับอ่ะและรูปต่อไปนะครับที่มีไอเทมหลุดเข้ามานะครับนั่นก็คือจะเป็นตัวลาย AirDrop นะครับที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับนี่ก็คือจะเป็นสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเวนอมนะครับนี่แลบลิ้นมาเลยนะครับอันนี้ไม่น่าจะเป็นการตัดต่อนะครับน่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับอ่ะดูต่อไปแล้วกันนะครับนี่แล้วก็เครื่องบินเนี่ยก็จะมีการโหก็สองตัวละครนี้เห็นไหมมีการขู่กันด้วยนะครับโห ก็อย่างที่บอกคือมีสองตัวละครคือตัวสีดำกับตัวสีแดงนะครับผมก็ยังไม่เข้าใจว่ามันต่างกันยังไงสองตัวนี้นะครับอ่ะต่อไปก็คือจะเป็นไอเทมกันเลยดีกว่านะครับอันแรกเลยก็คือจะเป็นไอเทมโอ้โห เหมือนย้อมสีป่ะคุณผู้ชมครับ มันเหมือนย้อมสีป่ะนี่เป็นกระเป๋าหรืออะไรคุณผู้ชมครับนี่กระเป๋าชัดๆเลยนะครับผมว่าและมันคือกระเป๋านั่นเองนะครับนี่แล้วก็จะเป็นตัวทางด้านของกล่องศพนะครับอันนี้คือจะเป็นกล่องศพที่เป็นกล่องศพที่โดนย้อมแมวอีกแล้วนะครับ <laughs> เขาจะมีแบบลายเดิมเลยนะครับนี่เห็นไหมถ้ามีแบบเป็นจิบิจิบิน่ารักน่ารักน่าจะดีนะครับแต่ว่าก็คือจะเป็นการ collab กันยิ่งใหญ่แบบนี้มันก็ต้องเอาตัวละครของเขาจริงๆมาเลยนะครับจะได้ดูดุร้ายหลายคนก็จะได้เข้าถึงตัวละครยิ่งขึ้นนะครับผู้ชมอ่ะก็ต่อไปคือจะเป็น skin รถมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ก็จะถามว่ามีคนตัดแปะลายนะครับมีการแบบใส่ลายเข้าไปเองนะครับไม่นะอันนี้มีวิดีโอยืนยันด้วยนะครับนี่คุณผู้ชมรอดูนะครับนี่เห็นไหม คือจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์จริงๆด้วยนะครับมีโมเดลนะครับเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้คือจะเป็น skin จริงๆเลยนะครับเป็นลายดำแดงนะครับโห เท่มากนะครับเรียกได้ว่าเห็นไหมคือตัวนี้จะเป็นลายของตัวสีดำนะครับแล้วก็เห็นไหมมีแบบลายขาวๆด้วยอุ้ยเท่มากอ่ะคุณครับดุมากอ่ะบอกได้เลยว่าโหต้องจัดแน่นอนเลยนะครับกิจกรรมเข้ามาเมื่อไหร่ต้องเตรียมตังค์กันเลยนะครับอะไรถ้าถามว่ามันไม่มีชุดเข้ามาหรอนี่เลยนะครับดูคลิปโรนี้เลยนะครับนี่ก็คือจะมีชุดเข้ามาเช่นกันนะครับนี่ก็คือจะเป็นชุดลายเวนอมนะครับโอ้เท่มากนะครับก็จะเป็นเหมือนชุดย้อมแมวอีกแล้วนะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ย้อมแมวนะครับ <laughs> โอ้โหแต่ว่าคือก็เท่อยู่นะคุณครับเป็นของ rare นะครับเป็นแบบมีโลโก้เวนอมแปะด้วยนะครับเรียกได้ว่าก็เป็นของ rare แน่นอนเลยนะครับวันนี้อาจจะแบบแจกฟรีหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับเพราะว่าแบบมันเป็นชุดย้อมแมวเนาะคุณผู้ชมครับอาจจะขายก็ขายถูกๆมั้ง <laughs> ผมว่ามันต้องมีชุดฮีโร่มาแน่ๆเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่หลุดออกมานะครับจะเป็นชุดของตัวเวนอมเลยนะครับไม่แน่อาจจะมา2ชุดเลยชุดสีแดงชุดหนึ่งชุดสีดำชุดหนึ่งนะครับคุณครับก็ไม่มั่นใจว่าจะมา2ชุดดังที่ผมคิดหรือเปล่านะคุณแล้วก็มีชุดแฟชั่นแถมมานะครับคุณครับผมก็งงอยู่ว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกับเวนอมหรือเปล่านะชุดนี้คือแบบท่าทางกริยามันแบบเอฟเฟกต์อะไรมันคล้ายๆเลยเดี๋ยวเราดูวิดีโอกันเลยดีกว่านี่ก็มีวิดีโอเหมือนแบบมีวิญญาณอะไรก็อย่างนี้คุณครับนี่ปุ๊บ แล้วก็วิญญาณออกนะครับกระโดดค้ำมือนะครับ เห็นไหมก็จะเป็นเหมือนหมีแล้วก็มีแบบตัวอะไรครับเป็นปรสิตอะไรเขาเรียกว่าอะไรครับในเวนอมเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวนะชุดนี้ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าเดี๋ยวใครรู้ก็คอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะว่ามันเกี่ยวหรือเปล่าผมก็เอาไปโยงกันหมดนะ อาจจะเป็นชุดใหม่นะผมก็ไม่มั่นใจแต่ว่ามันชื่อว่าชุดด็อกเตอร์เนี่ยเกี่ยวกับชุดคุณหมออะไรนะครับไม่น่าจะเกี่ยวมั้งแต่ผมดูแล้วมันเป็นเหมือนคล้ายๆผมก็เลยแบบจับมาถามผู้ชมดูแล้วกันนะว่ามันเกี่ยวหรือเปล่ากับเวนอมนะครับท่าทางตัวนี้มันคุ้นๆมากเวลากระโดดแล้วก็เอามือค้ำพื้นเนี่ยมันก็คล้ายๆเลยกับตัวละครเวนอมทำท่าทางนั้นนะครับอันนี้ก็ผมขอถามคุณผู้ชมแล้วกันนะว่ามันใช่หรือเปล่านะไม่ใช่ก็แล้วไปนะครับแต่ว่าผมก็อยากรู้ว่ามันใช่หรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ <laughs> ก็อะไรคุณผู้ชมครับก็รอไว้เลยนะครับสำหรับกิจกรรม Free Fire X Venom ที่มาจริงๆนะครับฟันธงเลยนะครับ confirm แน่นอนเลยต้องมาแน่ๆเลยนะครับแล้วก็รอดูชุดฮีโร่กันเลยนะครับว่าจะเป็นชุดแบบไหนก็น่าจะเป็นชุดเซตแบบแยกไม่ได้เหมือนวันพันแมนเหมือนกับที่ผ่านๆมานั่นแหละคุณผู้ชมครับน่าจะมีนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่หลุดออกมานะถ้าแบบมันหลุดออกมาปุ๊บผมจะเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมดูทันทีเลยนะครับผมว่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยหน่อยละกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้า